เสียดายอนาคต จดจำกันให้
ภัยทางถนนนะครับ การความปลอดภัยทางถนนนะครับถึงสองงานด้วยกันครับแล้วก็ในช่วงนี้ครับขอ เรียนเชิญสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสระบุรีครับท่านรอง ขึ้นรับคำกล่าวรายงานและเปิด
ขับขี่ปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ จากสถิติการเกิดอุบัติเหตุจราจร หลายปีที่ผ่านมาเครือข่ายยุติธรรมชุมชนกระทรวงยุติธรรมและประชาชนทั่วไปจำนวนสามร้อยคน การจัด
ถาวรพรหมชัยท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดค่ะท่าน ผู้จัดการทั่วไปบริษัทครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันนางวิมลชัยวัฒน์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระบุรีค่ะ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่กรุณามาร่วมงานในวันนี้ค่ะก็ ข้อมูลทั้งหลายก็เป็นไปอย่างที่ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติได้เรียนให้ทราบนะคะว่าในวันนี้นะคะ
ธร จังหวัดสระบุรีท่าน ผู้กำกับการจังหวัดสระบุรี ท่านธีรพันธ์ผู้บริหารของบริษัทนะครับ ซึ่งเป็นท่านตำรวจนะ ท่านรองปลัดองค์การยุติธรรม แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนท่านที่เคารพรักทุกท่านครับ ในนามของจังหวัดสระบุรีในนามของพี่น้อง
ช่วยคนอื่นจะได้ ด้วยนะ จังหวัดสระบุรีของเราก็ได้เปิดศูนย์รณรงค์ลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทย โดยเราได้ร่วมกับทุกภาคส่วนทั้งพลเรือนทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้งภาคธุรกิจภาคเอกชนภาคธุรกิจก็มีทางโรงไฟฟ้าแก่งคอยสองพี่น้องสื่อมวลชนเราก็ทำในสองสามส่วนพร้อมๆกันส่วนหนึ่งก็ เดินรณรงค์สร้างจิตสำนึกสร้างความตระหนักแล้วก็สร้าง ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นคุณค่าของ ชีวิตตัวเองเห็นคุณค่าเห็นศักดิ์ศรีของความเป็นตัวตนที่แท้จริงไม่อยากให้ขับขี่ในขณะที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือมีของมึนเมานะครับก็อยากให้ขับรถใช้รถใช้ถนนด้วยความมีสติไม่ประมาทแล้วก็เคารพกฎจราจรในส่วนที่สองนั้นก็คงต้องอาศัยการบังคับใช้กฎหมายโดยเฉพาะ ผู้ที่ขับขี่ย้อนสอนหรือผู้ที่เมาแล้วขับทาง เพื่อนข้าราชการตำรวจก็จะใช้มาตรการทางกฎหมายเป็นมาตรการที่ หวังดีเจตนาดีเพื่อให้พี่น้องมีความปลอดภัยในชีวิตในการเล่นน้ำสงกรานต์อย่างสนุกสนานแล้วก็มีความสุขในส่วนที่สามนั้นเราได้จัดโซนนิ่งจัดสถานที่สำหรับเล่นน้ำสงกรานต์ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีเราใช้ชื่อว่าถนนข้าวเสาให้ก็อยากเรียนเชิญชวนพี่น้องทั้งชาวสระบุรีเองและพี่น้องประชาชนทั่วไปได้ลองมาเล่นน้ำมาหาความสุขมาหาความชุ่มเย็นในพื้นที่จังหวัดสระบุรีเรานะครับรับรองถ้าท่านได้ สร้างจิตสำนึกได้ช่วยกันมีสติได้เคารพกฎจราจรท่านจะมีความสุขมีความสนุกสนานในเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยในพื้นที่สระบุรีของเรานะครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านได้มีความ สุขสนุกสนานในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยในพื้นที่จังหวัดสระบุรีครับแล้วก็ขอบคุณทั้งเพื่อนข้าราชการทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางภาคเอกชนที่ได้ช่วยกันทุ่มเทได้ช่วยกันเสียสละได้ช่วยกันรณรงค์เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลที่ยิ่งใหญ่เป็นการช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ซึ่งถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่เป็นบุญที่มหาศาลไม่สามารถจะซื้อหาได้แม้ว่าจะมีทรัพย์สินเงินทองมากน้อยแค่ไหน แต่ท่านซื้อไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาแต่ท่านสามารถทำได้ในเทศกาลสงกรานต์ในพื้นที่สระบุรีของเราครับ
ครับในเทศกาลที่สงกรานต์ที่จะถึงนี้นะครับ ในส่วนของทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ได้จัดกำลังตำรวจอำนวยความสะดวกทางทางด้านการจราจรความปลอดภัยนะครับ ในเส้นทางที่ท่านจะเล่นน้ำสงกรานต์ในพื้นที่ต่างๆในโซนนิ่งที่ท่านผู้ว่าได้กล่าวไว้แล้วนะครับ ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมเทศกาลดังกล่าวเนี่ยอยากจะฝากในเรื่องของความปลอดภัย ในการเข้ามาเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ โดยเฉพาะรถบรรทุก น้ำที่เป็นรถปิกอัพนะครับบางทีท่านเอาเด็กขึ้นไปบนรถเนี่ยนะครับ แล้วก็รถมันมีความลื่นเปียกน้ำเนี่ยบางทีเด็ก หรือมันจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้นะครับ แล้วการขับขี่รถขณะเมาสุราและขณะง่วงง่วง แต่ขออยากให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ ขอให้ช่วยกันรณรงค์ในการลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะครับในส่วนของสำนักงานขนส่งจังหวัดเนี่ยให้ความสำคัญเป็นพิเศษในส่วนของรถโดยสารสาธารณะนะครับเราจะมีการตรวจทั้งตัวรถทั้งผู้ขับรถที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดสระบุรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนอกจากนี้เราก็ร่วมกับสำนักงานขนส่งนครราชสีมาตรวจที่จุดพักรถริมทางที่สีคิ้ว เพราะฉะนั้นคือการตรวจรถเนี่ยนะฮะต้องตรวจทั้งต้นทางปลายทางและกลางทางเพราะฉะนั้นถ้าในระหว่างการตรวจเราพบว่าผู้ขับรถคนใดมีแอลกอฮอล์ถึงแม้จะไม่ถึง ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับเกินศูนย์ก็ต้องเปลี่ยนคนขับรถ ถ้าเห็นรถที่ไม่พร้อมนะฮะก็ให้เปลี่ยนรถครับ นอกจากนี้นะครับในในปีนี้นะครับทางกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนก็ได้อนุมัติเงินให้เราทำป้ายเตือนจุดเสี่ยงสำหรับจังหวัดสระบุรีเราเนี่ยเราติดไปจุดเจ็ดจุดนะครับในถนนสายหลักนะอย่างแถวคุกแพแถวโค้ง พระจันทร์นะฮะแล้วก็หน้า ตรงหน้าบริษัทตรงตรงหน้าตรงทางเบี่ยงมวกเหล็กนะ องค์การส่งเสริมโคนมมวกเหล็กอันนี้จะเป็นป้ายขนาดใหญ่สี่คูณหกเราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งนะฮะจากแขวงการทางสระบุรีในการที่ติดตั้ง เป็นป้ายเตือนให้รู้ว่าอีกสองร้อยเมตรจะถึงจุดเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับเพื่อเตือนเตือนผู้ขับรถซึ่งไม่ใช่คนพื้นที่จะได้รู้นะฮะว่าข้างหน้า จะมีอุบัติเหตุบ่อยนะครับ
ในช่วงสงกรานต์นะครับถ้าเจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับคนไทยทุกคนนะครับไม่ว่าสิทธิข้าราชการสิทธิประกันสังคมหรือสิทธิบัตรทองนะครับถ้าเจ็บป่วยฉุกเฉินอันตรายถึงชีวิตสามารถเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชนได้ทุกแห่งนะครับขอให้เป็นคนไทยพกบัตรประชาชนไว้นะครับเจ็บป่วยฉุกเฉินไม่ว่าจากอุบัติเหตุจากการเดินทางนะครับหรือโรคเจ็บป่วยนะครับเข้าไปรักษาได้เลยนะครับนะฮะแล้วก็ช่วงสงกรานต์นี้นะครับถ้ามีปัญหาอะไรให้โทรติดต่อหนึ่งสามสามศูนย์นะครับซึ่งจะตอบปัญหาในเรื่องการเจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับขอบคุณมากครับผม โรงพยาบาลเอกชนด้วยครับทุกแห่งเลยนะครับนะฮะโดยไม่ต้องสำรองจ่ายนะครับสามารถใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับและสปสช.จะเป็นผู้จัดการค่าใช้จ่ายตามหลังอีกทีหนึ่งนะครับผม